กระรอกนะครับ กระรอกแดงนะครับ กระรอกแดงนะครับ เข้ามากินหมายที่เราวางนะครับ นู่นนะครับ ตัวนู้นคือหมายของเรานะครับ นี่ มาดู มาดู มาดูนะครับ เดี๋ยว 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 ตัวมัน เนี่ย ไต่ลงมาแล้ว ไต่ลงมาแล้ว เป็นกระรอกแดงนะครับ เดี๋ยวพูดเบา ต้องพูดเบาๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันตกใจนะครับ ไปแล้ว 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 ตอนนี้นะครับ หมายของเราก็มีเจ้าตัวกระเล็นนะครับ เข้ามากิน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นู่น นั่งกินอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่กระเล็นน้อยเข้ากินนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงแค่กระรอก ก็เดี๋ยวมาตามดูกันว่ากระรอกที่มันอยู่นะครับ กระรอกที่มันอยู่ต้นนี้นะครับ มันจะลงกินนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวตามดูนะครับ ผมก็เพิ่งเดินเข้าหมายมานะครับ แล้วก็เจอมัน ไปแล้ว ไปแล้ว กระรอก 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 นะครับ ไปแล้ว ไต่ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะตามไปยิงมันนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเข้าไหมนะครับ แต่ว่ามีกระเล็นน้อยสองตัวนะครับ เข้ามากินนะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ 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 มีกระเล็นนะครับเข้ามากิน แล้วมันก็ไม่ตกใจด้วยนะครับ นี่ตัวหนึ่งก็คือ อันนี้มันกินมะละกออยู่นะครับ กินมะละกอแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลงมาแล้ว นี่ ตัวหนึ่งคืออยู่กลางจอนะครับ เนี่ย สองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ยิงนะครับ มันตัวเล็กเกินไปนะครับ ตัวเล็กมาก ก็ทีแรกผมก็นึกว่ากระแตนะครับ มีพี่คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามันคือ ภาษาไทยนะครับ เรียกว่ากระเล็นนะครับ เรียกว่ากระเล็น แต่ว่ากล้วยที่เราเห็นอยู่ก็คือ มันกินจนหมดแล้วนะครับ กล้วยกินหมดแล้วก็เหลือแค่มะละกอสุกที่ผมมาวางไว้นะครับ มีประมาณห้าลูก นี่มีประมาณห้าลูก ก็มันก็ยังกินอยู่นะครับ มันไม่ได้สนใจนะครับ ไม่ได้สนใจเลยนะครับ ต้องพูดเบาๆ สักนิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันตกใจนะครับ ปล่อยมันกินไปครับ นี่ ผมเจอเจ้ากระรอกแล้วครับ กระรอกอยู่นู่นครับ กระรอกจะเข้ามาแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเข้า เพราะว่าตอนนี้กระเล็นมันเข้ากินอยู่นะครับ นี่สองตัว นี่กระรอก กระรอก กระรอก กระรอกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว กระรอกแดงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อกี้มันไต่อยู่กิ่งนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะไต่เข้ามานะครับ นี่ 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 เนี่ย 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 ไต่มาแล้ว ไต่มาแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว นี่ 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 นะครับ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ กลางจอนะครับ นี่ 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 ไต่อยู่นะครับ กระรอกของเรา กระรอกก็น่าจะเข้ามากินครับ นี่ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตยิงก่อนนะครับ นี่ นี่ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ยังกินอยู่นะครับ ยังกินอยู่ ยังกินอยู่ เนี่ย ปลายกระบอกปืนเรา เมื่อกี้ผมก็ยิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมยิงอยู่ในต้นไม้นะครับ ก็เรียบร้อยนับได้หนึ่งแต้มนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเห็นไกลๆ เมื่อกี้กำลังเข้ามานะครับ นู่น อยู่กอไผ่ฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้กำลังไต่เข้ามานะครับ จากกอไผ่นะครับ เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะมีตัวที่สองไหมนะครับ แต่ว่าตัวแรกเดี๋ยวไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ นี่ตัวแรกยิงอยู่ในต้นไม้นะครับ ผมจะยิงอัดเข้าต้นไม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าวิถีกระสุนมันไม่ปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยยิงใส่ต้นไม้นะครับ นี่เดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวเราไปเก็บ พญากระรอกดำนะครับ ตัวนี้เป็นกระรอกสีดำนะครับ ผมจะไม่ยิงนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมถือว่าเป็นพญากระรอก แล้วก็เป็นกระรอกที่หายากนะครับ ตัวสีดำ นี่ นี่ กินอยู่นะครับ กินอยู่ กระรอกดำนะครับ กระรอกดำ เป็น พญากระรอกนะครับ ผมจะไม่ยิงตัวนี้นะครับ จะไม่ยิง นี่ แล้วก็มันเริ่มจะมืดแล้วนะครับ ก็ได้ตัวเดียวนะครับ ได้ตัวเดียว ปืนเราก็อยู่นี่นะครับ CZ ของเรา 457 ก็ยิงไปนัดหนึ่งนะครับ ยิงไปนัดหนึ่ง แต่ว่าอีกตัวคงจะไม่ได้ยิงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระรอกดำ ผมไม่อยากจะยิงนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปผมก็จะเห็นว่า ผมไม่ยิงกระรอกดำนะครับ มี FC หลายท่านอยากได้นะครับ แต่ว่าให้มันอยู่ในป่าเถอะนะครับ กระรอกสีดำ เพราะว่าผมว่ามันหายากนะครับแถวนี้ เห็นไหมครับ มันก็ยังกินอยู่นะครับ ยังกินอยู่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ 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 เห็นไหมครับ พญากระรอกดำนะครับ ไป เดี๋ยวก็วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ค่ำ มันค่ำแล้วนะครับ ผมไม่อยากนั่งจนมืดนะครับ ไม่อยากนั่งจนมืด ไป เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เราได้ตัวหนึ่งกัน แล้วก็พาไปดูกระรอกดำใกล้ๆนะครับ ลุกขึ้นเลยนะครับ อ้าว ไปแล้วนะครับ นะครับ นี่ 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 สีดำของเรานะครับ เจ้าตัวดำนะครับ แน่ ไปแล้ว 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 นะครับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วนะครับ กระรอก ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ที่เรายิงเมื่อกี้ ไป แล้วก็ นี่ครับ ที่มันเข้ามากินนะครับ เข้ามากินเละ เละเลยนะครับ เละเลย ที่กระรอกดำเข้ามากิน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระเล็นกินนะครับ เป็นกระเล็นกิน เดี๋ยวไปดูผลงานครับ ที่เราได้อยู่หลังต้นไม้นะครับ ตัวหนึ่ง ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้มาตัวหนึ่งเป็นกระรอกนะครับ เป็นกระรอกแดงนะครับ นี่จะไม่เห็นเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวดราม่ากันนะครับ ก็เห็นประมาณนี้พอนะครับ หมายนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม ได้มาตัวหนึ่ง